นุดซ่วยล่วย คอเราหาย เราหาคอเราไม่เจอเนี่ยนะ
โม เป็นอะไรอ่ะ มันออกไม่ได้หรอ เฮ้ย เฮ้ย แม่คิดว่าหนูดูยาหมอง มันออกไม่ได้หรอ ออกไม่ได้หรอไหนถอยดิ ออกไม่ได้จริงๆอะเนี่ย ถอยไหนถอยลูก ไหนหนูถอยไปสิ ถอย ถอยได้ไหม ถอยได้ไหม เอาถอยสิ ถอยถอยได้เปล่าไหน เออ กว่าจะได้ ไอ้อ้วนไอ้อ้วน โม เป็นอะไรอ่ะ มันออกไม่ได้หรอ เฮ้ย เฮ้ย แม่คิดว่าหนูดูยาหมอง มันออกไม่ได้หรอ ออกไม่ได้หรอไหนถอยดิ ออกไม่ได้จริงๆอะเนี่ย ถอยไหนถอยลูก ไหนหนูถอยไปสิ ถอย ถอยได้ไหม ถอยได้ไหม เอาถอยสิ ถอยถอยได้เปล่าไหน เออ กว่าจะได้ ไอ้อ้วนไอ้อ้วน โม เป็นอะไรอ่ะ มันออกไม่ได้หรอ เฮ้ย เฮ้ย แม่คิดว่าหนูดูยาหมอง มันออกไม่ได้หรอ ออกไม่ได้หรอไหนถอยดิ ออกไม่ได้จริงๆอะเนี่ย ถอยไหนถอยลูก ไหนหนูถอยไปสิ ถอย ถอยได้ไหม ถอยได้ไหม เอาถอยสิ ถอย ถอยได้เปล่าไหน เออ กว่าจะได้ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน